สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Songkhlacity Weekly News นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เจอกับเราสองคนเช่นเดิมค่ะ ดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
และดิฉันหมายเมขลานกเซ้งค่ะ
แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ คุณผู้ชมอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ
ค่ะ
เรากลับมาเจอกันในศุกร์แรกนะคะของปี 2565 นะคะน้องไม้และแน่นอนค่ะวันนี้เราก็มาแบบว่าไม่ธรรมดาอีกแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดา เราจะต้องจัดเซอร์ไพรส์ให้ท่านผู้ชมทุกๆสัปดาห์อย่างที่น้องมายบอกไปค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสัปดาห์นี้ก็มาในธีมเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ลูกเสือเนตรนารีนะคะ
นะ
เราจะไม่รับบทพี่นุชกับน้องมายแล้วนะคะ วันนี้พี่นุชจะเป็นแฟนสาวของน้องมายเองนะคะ
จะกลายเป็นเด็กหญิงนุชไปแล้วนะคะวันนี้ เราก็มาย้อนนะคะ
ค่ะ
วันวานกลับไปในช่วงของวันเด็กแห่งชาติซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาให้เข้ากับเทศกาลนิดหนึ่งนะคะ
จริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาจะใส่ชุดนักเรียนกันนะ น้องไม้ก็เลยว่าเออชุดนักเรียนเนี่ยเขาใส่กันเยอะแล้วนะคะพี่นุชก็เรียนจบมา
ค่ะ
30-40 ปีแล้วนะคะ
โหดร้ายมากนะคะ
ไกลไป ก็เลยว่าเราก็เลยมาในธีมลูกเสือเนตรนารีกันหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ให้ดูมีอะไรแตกต่าง แล้วก็ท่านผู้ชมจะได้ติดตามพวกเราไปนานๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรากลับมาเข้าสู่เรื่องราวที่เราจะมานำเสนอในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งเป็นเรื่องของงานวันเด็กที่จะจัดขึ้นนะคะที่เร็วๆนี้วันเสาร์นี้แหละค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมวันเด็กด้วย เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์กันช่วงท้ายรายการนะคะ แล้วก็ตลอดรายการเราก็จะมีข่าวสารภารกิจนะคะของผู้บริหารนะคะในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็เจาะลึกนะคะหลายๆกลุ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ขับรถโดยสารสาธารณะก็ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้องๆเด็กและเยาวชนก็ดีนะคะ รวมถึงศักราชใหม่ที่ต้อนรับไปกิจกรรมที่ผ่านมาก็คืองานทำบุญตักบาตรนะคะ ที่ไมอามี่สงขลาที่ผ่านมานั่นเอง เดี๋ยวเราติดตามกันได้ในรายการค่ะ
ใช่ ค่ะ ก่อนที่เราจะรับรู้ในเรื่องของสถานการณ์โควิดในพื้นที่ของเราเอง หรือว่าเรื่องต่างๆที่นำมาในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่น้องไมค์บอกไปค่ะว่าเราเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะ ด้วย มีพิธีทำบุญนะคะ ตักบาตรวันขึ้นปีใหม่นะคะ ในวันที่ 1 มกราคม 2565 นะคะ ซึ่งสำหรับปีนี้นะคะ ก็พิเศษซึ่งเราย้ายสถานที่ในการจัดงานด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าไม่รอช้าค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปรับชมบรรยากาศนะคะ ในพิธีทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ปี 2565 กันค่ะ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 เทศบาลนครสงขลา จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี 2565 ขึ้น ณ บริเวณลานจอดรถสวนสาธารณะเมืองสงขลา มีนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวรณัฐหนูรอด นายอัมพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสรัญบิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พี่น้องประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 20 รูป โดยพิธีจัดขึ้นแบบ New Normal ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย รวมทั้งเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนา เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ในการดำเนินชีวิตที่ดีในการเริ่มต้นสองศักราชใหม่ พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาในช่วงเทศกาลปีใหม่อีกด้วย ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายกเทศมนตรีนครสงขลาได้กล่าวอวยพร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2565 แก่ผู้เข้าร่วมพิธีและประชาชนชาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าสำหรับกิจกรรมนี้ที่ผ่านมานะคะก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็สนใจแต่ด้วยความที่เราจำกัดพื้นที่นะคะก็เฉพาะพี่น้องที่ลงทะเบียนนะคะแล้วก็มาร่วมทำบุญตักบาตรกันพร้อมๆกับนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเราด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการต้อนรับศักราชใหม่ด้วยความสุขและก็รอยยิ้มค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะอีกหนึ่งข่าวที่น้องไมค์จะพาไปติดตามนะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงฤดูมรสุมนะคะหลายๆชุมชนก็มีน้ำท่วมขังรวมไปถึงบริเวณถนนราชอุทิศนะคะก็จะมีน้ำท่วมด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าเทศบาลนครสงขลาของเราโดยนายตารามิรพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลาก็เห็นถึงความสำคัญนะคะต้องบอกว่าน้ำท่วมขังเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายวันเลยนะคะก็พยายามที่จะดูแลเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบส่วนตรงนี้นะคะซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะท่านนายกของเราก็ได้มอบหมายท่านเลขานะคะให้ไปตรวจตราดูพื้นที่ติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 นายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลามอบหมายให้นายเกรียงไกรคมขำเลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนายสมมาตรแมฮะ สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา และเจ้าหน้าที่ส่วนช่างสุขาภิบาล สำนักช่าง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาคูระบายน้ำอุดตัน บริเวณถนนราชอุทิศ 1 ซอย 11 ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง และการระบายน้ำในพื้นที่บ่อยครั้ง จนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่บริเวณถนนราชอุทิศเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีฝนตกลงมานะ
ค่ะ
การระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะคะ เนื่องจากว่ามันก็มีเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ
ค่ะ
คณะผู้บริหารของเราเองนะคะก็พยายามที่จะหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืน
ค่ะ
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามหลังจากนี้ถ้าเกิดมีฝนตกลงมา ก็ทำให้คูระบายน้ำเนี่ยสามารถระบายน้ำออกได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองนะคะเราก็พยายามนะคะทุกๆอย่างแหละตั้งแต่
ค่ะ
คณะผู้บริหารนะคะท่านนายกเทศมนตรีของเรารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะก็ดำเนินงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ตำบลบ่อยางของเราอยากให้ทุกคนมีความสุขที่อยู่ในนครสงขลาของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะพาน้องหมายแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปติดตามกัน
ค่ะ
นั่นก็คือเป็นกิจกรรมอบรมให้ความรู้ ซึ่งเราจะมีการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์
ค่ะ
ของสถานศึกษาในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาของเราค่ะ ซึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะนะคะที่จะ
ค่ะ
หลังเปิดเมืองมาแล้วก็ต้องคอยรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานศึกษาเปิดเรียนน้องๆเด็กๆก็จะต้องมาใช้บริการนะคะรถสาธารณะในการมาโรงเรียนบ้างในการกลับบ้านบ้างนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเทศบาลนครสงขลาเองก็ร่วมกับโรงเรียนมหาวชิราวุธนะคะได้มีการ
ค่ะ
เปิดพื้นที่ในการให้ความรู้อบรมนะคะแล้วก็มีการตรวจคัดกรองโควิดนะคะให้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้ด้วยเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองให้กับน้องๆนะคะหลังจากที่เราเปิดเรียนออนไซต์กันไปแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มผู้ประกอบการนะคะรถโดยสารสาธารณะปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการป้องกันโควิดด้วยนะคะแล้วก็กิจกรรมในวันนั้นนะคะก็มีท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานะคะก็ไปเป็นประธานนะคะในพิธีเปิดกิจกรรมการอบรมด้วยนะคะเราไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 ที่หอประชุมเปรมร้อยปีโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานายสรัญ บิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะในเขตพื้นที่ตำบลบ่อยางเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและให้ความรู้ในมาตรการการป้องกันโรคสำหรับผู้ประกอบการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 อีกทั้งเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเมืองและการเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ของสถานศึกษาในพื้นที่ โดยมีนายวัฒนาถนอมศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา นายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา และพนักงานเทศบาลร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังได้มีการตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุกด้วยชุดตรวจ ATK ให้กับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการจำนวน 94 ราย โดยผลเมื่อวานนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ
ต้องบอกว่า2อย่างนี้เนี่ยคู่กันจริงๆพี่ต้นขาช่วงที่น้องไม้เด็กๆเนี่ยเราก็ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็ก่อนที่จะไม่มีโควิดเราจะเห็นเด็กๆเนี่ยคอยโหนรถบ้างละคอยนั่งค่ะนั่งสนุกสนานกันนะคะตอนก่อนหน้านี้คือนั่งอัดกันเลยแหละนะคะพี่ๆก็อยากจะให้เด็กๆขึ้นรถเยอะๆนะคะจะได้มีตังค์เยอะๆแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดค่ะเราก็จะต้องมีมาตรการนะคะในการดูแลทั้งผู้ใช้บริการก็ดีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวนะคะที่จะมีการเปิดเมืองในอนาคตอันใกล้
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
รวมถึงเด็กๆนะคะที่ต้องใช้รถสองแถวนะคะรถสีแดงรถสีเขียวที่เราเรียกกันนั่นแหละค่ะทำยังไงให้เราปลอดจากโควิดแล้วก็กลับบ้านปลอดภัยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใส่ใจทั้งเด็กๆแล้วก็พี่ๆที่ขับรถโดยสารสาธารณะด้วยค่ะเอาละค่ะอีกหนึ่งอย่างที่น้องไมค์ทิ้งไปไม่ได้แล้วก็จะต้องนำมารายงานท่านผู้ชมทุกๆสัปดาห์นั่นก็คือการเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ค่ะต้องบอกว่าพื้นที่เราตอนนี้ก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่แต่เป็นจำน่วนที่น้อยลงแล้วนะคะหลายคนนี่อาจจะตื่นเต้นกับเราจะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในพื้นที่ของเราหรือเปล่านะคะตอนนี้ยังไม่พบนะคะยังไม่พบในพื้นที่ของบ่อยางนะคะแต่ว่าพื้นที่อื่นนี่มีแล้วแหละนะคะ
ใช ค่ะ มีแล้ว <laughs>
ยังไงก็ระมัดระวังตัวเองเดี๋ยวน้องไมค์จะพาไปติดตามนะคะยอดผู้ติดเชื้อนะคะโควิด -19 ในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครสงขลาวันที่ 6 มกราคม 2565 ค่ะซึ่งยอดผู้ป่วยรายใหม่นะคะของวันที่ 6 มกราคมก็พบเพิ่มขึ้นจำนวน 8 รายค่ะโดยเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนหลังตำหนักเขาน้อยชุมชนพระราดอนชุมชนบ่อว่าชุมชนเก้าเซ้งชุมชนบรซอกเก้าแสนชุมชนวชิราทะเลหลวงดอกรักและชุมชนหน้าค่ายรามคำแหงชุมชนละ1รายและรอยืนยันค่ะอยู่อีก1รายสำหรับพื้นที่ของเรานะคะหายป่วยกลับบ้านนะคะจำนวน6รายค่ะและมียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,830 รายหายป่วยกลับบ้านสะสมอยู่ที่ 3,746 รายค่ะและมีผู้เสียชีวิตสะสมจำนวน 24 รายค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่างที่น้องไมค์ได้ รายงานยอดไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตอนช่วงปีใหม่เราได้เจอยอด0รายมา2วันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มขึ้นมานิดนึงจนเมื่อวานนี้นะคะมี8รายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ น่ะ
และต้องบอกว่าวันนี้นะคะที่ยอดของสบคได้รายงานมาเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการขยับยอดในภาพรวมของประเทศเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะก็ต้องรอลุ้นไปอีกค่ะว่าในพื้นที่ของเรานะคะ จะมียอดเพิ่มขึ้นมาอีกไหมอย่างที่หลายๆคนกังวลนะคะว่าหลังจากหยุดยาวไปในช่วงปีใหม่
ค่ะ
มีการเคลื่อนย้ายตัวเองนะคะของพวกเราทุกคนแหละนะคะของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยวในการเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้างในการไปท่องเที่ยวบ้างนะคะบางครั้งอาจจะไปในพื้นที่เสี่ยงอาจจะไปสัมผัสกับ
ค่ะ
ผู้ที่เสี่ยงเป็นโควิดมาก็ได้นะคะก็เลยมีการเฝ้าระวังกันนะคะว่าหลังปีใหม่มาเนี่ยยอดจะสูงขึ้นไหมและอีกหนึ่งอย่างที่กังวลกันนั่นก็คือเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่นั่นก็คือสายพันธุ์โอมิครอนนะคะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะในส่วนของจังหวัดสงขลาของเราก็มีการเจอผู้
ค่ะ ค่ะ
ติดเชื้อโควิดนะคะสายพันธุ์โอมิครอนนะคะเพิ่มมาอีก2รายแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงนะคะของผู้ป่วย2รายนั้นก็
ค่ะ
ทางสาธารณสุขนะคะได้มีการ เรียกมาคัดกรองนะคะแล้วก็มีการกักตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ไปไหนมาเมื่อปีใหม่นะคะในช่วงปีใหม่ก็ต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะน้องไม้หลังจากนี้นะคะก็สัก7วันดูว่าเรามีอาการยังไงบ้างแล้วก็เชื่อว่าหลายคนนั้นหลังกลับมาจากปีใหม่ก่อนมาทำงานก็ได้มีการตรวจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ATK ด้วยตัวเองกันไปแล้วล่ะนะคะก็ถ้ายังปลอดภัยอยู่ก็โอเคนะคะแต่หลังจากนี้ก็ขอให้
ค่ะ
เฝ้าระวังนะคะแล้วก็ สังเกตอาการตัวเองอยู่นะคะอย่างที่ทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะเขาได้ออกมาเตือนนะคะให้พี่น้องประชาชนค่ะเฝ้าระวังอาการเสี่ยงหลังเดินทางกลับช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นะคะเราสังเกตตัวเองยังไงได้บ้างนะคะเราไปติดตามรับชมกันค่ะ หลังเดินทางกลับมาในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นะคะสิ่งที่เราทุกคนจะต้อง เฝ้าระวังเลยนั่นก็คือเรื่องของโควิดนะคะอย่างแรกค่ะเราต้องตรวจ ATK นะคะก่อนเข้าทำงานแล้วก็ในสัปดาห์แรกก็ให้ตรวจ ATK 2 ครั้งห่างกันอย่างน้อย 3 วัน แล้วหลังจากนั้นก็เฝ้าระวังอาการนะคะจนครบ 14 วันค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องมีการงดการรวมกลุ่มพูดคุยการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะหากสามารถทำงานที่บ้านได้นะคะ work from home ได้ก็ให้ทำงานที่บ้านนะคะไปก่อนเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจ ATK และผลออกมาเป็นบวกก็ให้แจ้งนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะคะแจ้งรพ.สต.ใกล้บ้านโดยทันทีค่ะ หาก ATK เป็นลบก็ให้เราเนี่ยป้องกันตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยมาตรการ DMHTT นะคะหากมีอาการผิดปกตินะคะช่วงระหว่างเฝ้าระวังอาการก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เจ้าหน้าที่อสมนะคะหรือว่าประธานชุมชนที่เราอยู่ก็ได้นะคะ
ต้องบอกว่าก็เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติมาตลอดอยู่แล้วนะคะทำกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่เพียงแค่ว่าพอมันมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะก่อนหน้านี้อาจจะสวมหน้ากากอนามัยล้างมือนะคะรักษาระยะห่างแต่พอมันมีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเราก็ต้องพยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ATK ตัวเองบ่อยๆเพื่อความปลอดภัยนะคะไม่ใช่แค่ตัวเองแต่ว่าคนรอบข้างในครอบครัวของเราด้วยนะคะเพราะเราไม่รู้ไงเราไปเที่ยวปีใหม่นะคะต้องบอกว่าเป็นวันหยุดยาวด้วยแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเที่ยวแต่ละสถานที่เนี่ยนานด้วยดังนั้นแล้วเราไม่รู้ตัวแน่นอนค่ะว่าเชื้อเนี่ยจะเข้าไปในร่างกายเราตอนไหนการ
ใช่ ค่ะ
ATK จะทำให้เราเนี่ยรู้ผลตัวเองได้ไวขึ้นถ้าผลเป็นบวกจะต้องเดินทางไปที่ไหนก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ใน Facebook ของเทศบาลนครสงขลาจะมีแนวทางนะคะในการบอกพี่น้องประชาชนในการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนใครนะคะที่ยังไม่รับวัคซีนนะก็ต้องบอกว่าให้ไปรับวัคซีนได้เลยตอนนี้ไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆแล้วนะคะแค่เรา
ค่ะ
walk in ไปณจุดฉีดที่อยู่ใกล้บ้านเราแค่นั้นก็ได้แล้วส่วนใครที่ถึงเวลาที่จะต้องบูสต์เข็ม3ก็ไปบูสต์ได้เลยนะคะในส่วนพื้นที่ของ
ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองสงขลานะคะก็จะมีจุดฉีดวัคซีนนะคะอยู่ที่ศูนย์บริบาลนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะอยู่แถวฝั่งโรงพยาบาลสงขลานะคะก่อนขึ้นสะพานเปรม
ค่ะ
ติณสูลานนท์ตรงนั้นนะคะก็ ไปรับวัคซีนกันได้นะคะ เอาละค่ะน้องไมค์กลับมาในช่วงท้ายๆรายการของเราแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปในสัปดาห์นี้นะคะเรานำกิจกรรมนะคะดีๆในวันพรุ่งนี้เนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันก่อนเผื่อว่าคุณผู้ปกครองเนี่ยดูอยู่พรุ่งนี้อยากให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะต้องบอกว่างานของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2
ค่ะ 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 ค่ะ
part ได้ไหมน้องไมค์
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
โดย part แรกนะคะเทศบาลนครสงขลาของเราค่ะก็จัดกิจกรรมนะคะงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
ค่ะ
2565 ขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็จัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิดนะคะเราไม่ได้จัดใหญ่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดอยู่เราก็จัดเล็กๆแต่ว่าให้ความสำคัญกับเด็กๆกับน้องๆนั่นเองนะคะโดยก็จะมีนะคะการมอบโล่นะคะเด็กดีศรีสงขลาที่เราเนี่ยจัดทุกๆปีมอบกันทุกๆปีให้กับน้องๆนักเรียนนะคะที่มีผลการเรียนดีมีความประพฤติดีนะคะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุคคลต่างๆนะคะในโรงเรียนก็ดีในพื้นที่บ้านชุมชนของเราเองก็ดีนะคะก็จะมีการมอบโล่ตรงนี้ละค่ะซึ่งจะ ให้เฉพาะ ไม่เฉพาะนักเรียนในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครสงขลานะคะเราคัดเลือกนักเรียนนะคะในเขตพื้นที่เทศบาลนครสงขลาทั้งหมดเลยด้วยนะคะก็จะมีการ
ค่ะ
มอบโล่โดยท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการอ่านสารนะคะนายกเทศมนตรีอ่านสารโดยนายกเทศมนตรีนครสงขลาประจำปี 2565 ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำกล่าวคำปฏิญาณนะคะของสภาเด็กและเยาวชนแล้วก็จะมูฟกันไปในกิจกรรม
ค่ะ
part ที่2นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อันนั้นก็เป็นกิจกรรม part แรกในช่วงเช้านะคะ ก็นำเด็กๆที่มีความสามารถเรียนดีเก่ง แล้วก็มีความประพฤติดีมาเชิดชูเกียรติกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ในทุกๆปีเด็กๆก็จะได้รับโล่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมพิธีการช่วงเช้านะคะ กิจกรรมสนุกสนุกก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครสงขลาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะหลังจากที่มอบโล่เสร็จเด็กๆก็จะลงไปร่วมกิจกรรมกันด้านล่างค่ะ
ค่ะ
เราก็จะจัดเป็นคาราวานวันเด็กแห่งชาติค่ะ ในชื่อคอนเซปต์งานว่าพี่ชวนร้องน้องชวนเต้นนะคะ ก็จะมีพี่ๆรถราง3คันนะคะ พร้อมกับของขวัญนี่กว่า 5,000 ชิ้นพี่นุชคะ
โอ้เยอะมาก
วันนี้เตรียมมาให้เด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ทำพิธีเปิดด้านล่างเสร็จปุ๊บท่านประธานในพิธีตัดริบบิ้นปล่อยขบวนคาราวานหลังจากนั้นค่ะ
ค่ะ
พี่ๆคาราวานของขวัญนี้แหละค่ะ ก็จะลงพื้นที่ไปหาน้องๆในชุมชนต่างๆนะคะ ชุมชนแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือชุมชนไทรงามค่ะ จุดแรกก็คือวัดไทรงามนะคะ เด็กๆที่อยู่แถวไทรงามก็ไปเจอกันได้เลยในวัดนะคะ เวลา 11 โมงจะเป็นชุมชนแรกใช่ค่ะ
ไปคอยเลยนะคะพรุ่งนี้
ไปคอยเลยนะคะ ของขวัญเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่ม
ค่ะ
ไอติมนะคะ มีไอศครีมให้เด็กๆกว่า 1,000 แท่งพี่นุชคะก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เครือข่ายที่ให้การสนับสนุนสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครสงขลาเนี่ยอย่างดีนะคะ
ค่ะ
เตรียมรับกันได้เลย แล้วก็มีกล่องสุ่มด้วย
อุ๊ยอินเทรนด์มากเลยค่ะ
นะคะ กล่องสุ่มนะคะ เห็นพิมรี่พายมีกล่องสุ่มวันเด็กไง เราก็อยากมีบ้างนะคะ ก็ไปรอลุ้นกันได้จับของขวัญนะคะ กิจกรรมที่จัดทั้งหมดนะคะ เด็กๆที่ลงไปทำกิจกรรมให้กับน้องๆในชุมชนก็มีการคัดกรองนะคะ ตรวจ ATK นะคะ ซึ่งวันนี้ช่วงบ่ายเลยค่ะ วันศุกร์ช่วงบ่ายน้องก็จะทำการ ATK ให้เรียบร้อยนะคะ ได้รับการดูแลจากพี่ๆสาธารณสุขนะคะ มาทำการ ATK ให้ แล้วก็ในช่วงที่จัดกิจกรรมเราใช้เวลาไม่นานค่ะพี่นุชคะแล้วก็เว้นระยะห่างสวมถุงมือทุกคนสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด เราก็อยากให้เด็กๆได้ของขวัญในวันเด็กบ้างนะคะจะได้สนุกกันนะคะ
เนาะ
เพราะว่า1ปีมีครั้งเดียวเองนะพี่นุชนะ
ใช่
คะ เด็กๆก็จะได้มีพื้นที่นะคะในการแสดงความสามารถของตัวเอง แล้วก็จะได้ของขวัญกลับไปนะคะ มีความสุขกับคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เชิญชวนค่ะ ใครที่อยู่ในชุมชนนะคะ ติดตามจากพี่ๆอสม.ก็ดีพี่ๆสท.ในพื้นที่ก็ดีนะคะ
ค่ะ
ว่ารถจะไปจอดตรงไหนบ้าง แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันเล่นสนุกด้วยกันค่ะ
ค่ะก็พลาดไม่ได้นะคะน้องๆนะคะผู้ปกครองที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะพรุ่งนี้ให้น้องๆสามารถมาร่วมสนุกได้เลยนะคะก็ติดตามกันได้ตามชุมชนต่างๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราให้ความสำคัญนะคะกับ
ค่ะ
เด็กและเยาวชนนะคะในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาของเราเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งอย่างที่ต้องบอกน้องๆว่าลืมไม่ได้เลยพรุ่งนี้ต้องมีแน่นอนเลยหนึ่งคำถามที่จะแลกของขวัญคำข่วัญวันเด็กประจำปี
ค่ะ ใช
2565 มีว่าอะไรคะเด็กหญิงไมค์
แน่นอนค่ะรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
แม่นยำนะคะอันนี้ได้ของรางวัลไปแน่นอนเลยนะคะ
ได้แน่นอนเดี๋ยวพี่นุชให้ 1,000 นะคะเป็นของขวัญ <laughs> เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะคะเฮฮาปาร์ตี้ตามภาษาเด็กๆนะคะพวกเราสองคนก็เด็กหญิงนุชแล้วก็เด็กหญิงไมค์วันนี้นะคะก็รับหน้าที่นะคะเป็นแฟนสาวและแฟนหนุ่ม
ค่ะ
<laughs> มารายงานข่าวสารภารกิจให้กับท่านผู้ชมก็น่าจะครบถ้วนตลอดทั้งสัปดาห์แล้วละค่ะไม่ว่าแต่ผู้ปกครองเองที่จะตื่นเต้นในงานวันเด็กนะน้องไมค์เองก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันที่จะได้ลงพื้นที่ไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆด้วยนะคะส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามว่าเราลงไปที่ไหนบ้างก็เข้าไปดูไลฟ์สดกันได้นะคะที่เพจ
ค่ะ ค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครสงขลาก็จะไลฟ์สดให้ชมกันด้วยนะคะพรุ่งนี้ได้มาเต้นสันทนาการกันเลยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะลาจากกันไปก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามพวกเราสองคนยังคงอยู่ที่เดิมค่ะรอให้ท่านผู้ชมไปกดไลค์เข้าไปชมกันเยอะๆนะคะจะได้ติดตามข่าวสารภารกิจกันได้ทันค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของเว็บไซต์ของเทศบาลนครสงขลานะคะ www.songkhlacity.go.th ค่ะใครอยากรู้จักนายกใครอยากรู้จักผู้บริหารก็สามารถทำความรู้จักกันได้ผ่านเว็บไซต์ของเทศบาลนครสงขลาค่ะส่วนใครที่กำลังจับโทรศัพท์อยู่ตอนนี้นะคะอยากติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องของโควิด -19 ก็ดีในเรื่องของภารกิจของพี่ๆนะคะสำนักกองต่างๆก็ดีก็สามารถกด follow ติดตามพวกเรากันได้นะคะที่ Facebook ค่ะกดที่ค้นหาแล้วพิมพ์ว่าเทศบาลนครสงขลา Songkhla City ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคือช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะเป็นแจ้งเตือนแรกกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะเทศบาลนครสงขลา Songkhla City เช่นเดียวกันค่ะส่วนใครนะคะที่เป็นสายไลน์สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะเป็นเพื่อนกับพวกเราค่ะเทศบาลนครสงขลานะคะกดไปที่เพิ่มเพื่อนค่ะเติมที่
ค่ะ
ID นะคะเติมเลขแอดด้านหน้าแล้วพิมพ์ว่า Songkhla City ค่ะเราสวัสดีกันได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะสวัสดีตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นได้ตลอดเลยค่ะส่วนใครที่มีปัญหาอยากจะร้องทุกข์หรือว่าแจ้งอะไรก็สามารถแจ้งได้ผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะเอาใจคนขับรถหน่อยนะคะใครที่ชอบรับฟังวิทยุนะคะแล้วก็จะได้เจอกันนะคะทุกๆวันก็จะเริ่มเปิดสถานียาวไปอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปจนถึง 18 นาฬิกานั่นแหละค่ะหมุนคลื่นไปที่ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะรับฟังบทเพลงเพราะๆสาระดีๆนะคะผ่านช่องวิทยุของเราได้หรือว่าใครที่อยากจะชมไลฟ์สดนะคะตอนเราจัดรายการวิทยุก็สามารถรับชมได้ค่ะที่
ค่ะ
Facebook ของจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ค่ะ ทุกๆช่องทางเราก็พยายามนะคะที่จะพัฒนาปรับปรุงนะให้เข้าถึงทุกๆกลุ่มนะคะว่าอย่างนั้นเนาะก็จะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของเทศบาลนครสงขลาแล้วก็ทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาเองหรือว่าแม้แต่ ทุกข่าวสารที่เราสามารถนำมาฝากกันได้เราก็จะนำมาฝากกันในทุกๆช่องทางนี้ละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละค่ะน้องไม้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราสองคนก็ต้องหมดเวลาแล้วล่ะนะคะแล้วก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเรายังคงอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
ค่ะ
โควิดอยู่แล้วก็ตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะก็มาอีกแล้วเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นกันเหมือนเดิมสวมหน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่าง
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกไปไหนนะคะบ่อยๆว่าอย่างนั้นนะคะไปใช้บริการที่ไหนก็อย่าลืมค่ะแอปไทยชนะนะคะเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะตลอดปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ใครที่อยากจะมาสนุกกันวันเด็กก็สามารถเจอกันได้นะคะกับพี่น้องในชุมชนต่างๆนะคะติดตามข่าวสารกันได้เลยค่ะเอาละค่ะน้องไมค์และพี่นุชนะคะก็น่าจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนสัปดาห์หน้าจะมีธีมอะไรมาให้ตื่นเต้นอีกนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสัปดาห์นี้ไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน